เหรียญนี้เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดครูบาศรีวิชัยปี 2528 นะครับที่มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับพระบ้านพระเครื่องทางเหนือนะออกที่ลำพูนนะครับที่ระลึกการบูรณะพระธาตุดอยแตนะครับวัดดอยแต อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน ปี 2528 อายุพระ40 ปีพอดีนะครับเลี่ยมพร้อมใช้สภาพสวยนะครับแล้วดูเห็นไหม นี่พระธาตุเป็นสีทองนะครับลงกระไหลนะครับนิกเกิลกระไหลเงินกระไหลทอง นะครับ รูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดมีหูในตัวนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์ครูบาศรีวิชัยนะครับ ยืนเต็มองค์นะครับแบบนี้นะเห็นไหม เผื่อใครอยากได้ไปบูชานะครับสายครูบานะครับครูบาศรีวิชัยแบบนี้นะ นี่คลาสสิกดีนะครับปี 28นะครับองค์นี้เปิดไว้220นะครับเลี่ยมพร้อมใช้เดิมๆเลยนะครับนักบุญแห่งล้านนานะครับ เดิมๆแบบนี้นะใครสนใจก็แอดไอดีไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ พระเครื่องหลักร้อยเมืองเหนือนะครับ220 บาทรวมส่งนะครับเลี่ยมพร้อมใช้องค์ตามในคลิปเลย